Päivää. Thain kieli.
วัน ภาษาไทย
Maanantai.
วันจันทร์
Tiistai.
วันอังคาร
Keskiviikko.
วันพุธ
Torstai.
วันพฤหัสบดี
Perjantai.
วันศุกร์
Lauantai.
วันเสาร์
Sunnuntai.
วันอาทิตย์
Tänään.
วันนี้
Eilen.
เมื่อวาน
Huomenna.
พรุ่งนี้
Muista tilata kanavamme.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา